ไปปิดปะ
กำลังไป
มันเข้าไปแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยปะ
ฮะ
น่าจะเข้าไปแล้ว
ขอเข้าสามมาวะเนี่ย สวยเลยสวยเลย
มันไม่เสีย stamina เฮีย
กิ้งไหนกิ้งตอนที่
เออ
เสียนี่เนี่ยผมเสีย เนี่ยเสีย
ตอนที่ไอ้เฮียนั่นกิ้งมันกิ้งมัน10 ทีเลยไอ้จิ้งจอกอ่ะ
มันใส่ Jade เปล่า
เหรอ
เอ้ยมันไม่มีแล้วนี่หว่า
อ๋อมันมีเกียรติกิ้งด้วยเหรอ
หรือไม่ก็เดี๋ยวทำไม่รู้อ่ะ
Don't let your doctor die! Come enjoy the bloodshed already! Color. Let my power
I've cut off your
I
มาแล้ว
way out.
Your souls are so fragile. You can come out, come out, wherever you are!
มา
Knock it off!
เอ้ยเลยได้ไง ตายตัวหนึ่ง พับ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  ตาย
เฮ้ย
Your help.
มาอีก
ตัวอยู่ไหน
Your souls are
นี่ไง
fragile.
เรียบร้อย
เออ
อาวุธฟ้าเนี่ย ม่วงไหมกูมั่ง อาวุธฟ้านะเนี่ย
ผมกระโดดแล้วผมไม่นี่อย่างเดียวเลย
I guess you can have some of
กระโดดแล้วชาร์จโดดแล้ว
โอ้ let's go
โคตรมัน
ค้างเลย
เออว่ะ
แล้วก็หลักใหญ่ใจความอีกอย่างหนึ่งก็คือเราอันติทีหลังด้วยครับเราได้เปรียบ พวกเขารีบอันติกันก่อนอันติหมดปุ๊บก็เสร็จเรา
เออ
อันติทีหลังเราได้เปรียบแล้วอ้าวโดนล่าด้วยโอ้โหแจ๋วเลยอันนี้เห็นถึงล่าง
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนเอาแม่ง
ตีอยู่ น่าจะตีที่แพ้ฟินิกมาเมื่อกี้หล่นแบงล่าง ใช่เลยใช่เลย
เฮ้ย
I've cut off
ไอ้เหี้ย เอ้ย
มันอันติ
You can. I prefer to save lives, but you got in my way.
ตายละ ตายเป็นหนึ่งมันมีจิ้งจอกอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างนี่นี่นี่ นี่ผมมาอยู่
Hide your gold too close.
อยู่กับผมอยู่กับผม สวยเลยเพื่อน ช่วยซ้ำ ช่วยซ้ำ
เห็นได้ไงเอ้าเหี้ยตัวน้ำมาแล้ว
You can.
วะ เอาไม่โดน <laughs> ระวังไอ้ตัวนั้น
เสียบให้ อย่า
I prefer to save lives, but
ไอ้เหี้ยตัวน้ำนี่แม่ง
ช่วยอยู่ช่วยอยู่ชน
my way.
แก
Sorry.
ทีมเวิร์ก เอฟไปหนึ่งที
ผมชาร์จเรื่อยๆ
You can.
บับ
ผมชาร์จต่อยเรื่อยๆ
ตาย อะไรทองอ่ะขอมั่ง ว่า โคตรทีมเวิร์กเลยน้องเฮ้ยเห็นคนกระโดดอยู่นู้น
ครับไปเรื่อย
They're so close I can smell them.
ผมยิงก่อน ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อนมันชุบเพื่อน
เดี๋ยวมาแล้วมาแล้ว
ไอตัวนี้เลือดน้อยไอตัวนี้เลือดน้อย
They're so close I can smell them.
มันชุบไอตัวนี้ขึ้นมา
ผมโดน
They're so close I can smell
ไอ้ตัวนี้ผมไหว
ผมตาม
them.
เอ้า
กูรับ bounty เลย
เฮ้ยตรงมัน ตัวหนึ่งใช่ปะตรงผมสองตัว
ใช่ใช่ตัวนี้เกิดใหม่ตัวนี้เกิดใหม่
เดี๋ยวตามอยู่
All right.
ไอ้เหี้ยเอาเพื่อนลงเล่นเลยสวยสวย
สลิงจะหมดอยู่แล้ว เดี๋ยวผมถอยกลับไปก่อนนะไม่มีสลิง
มาเพื่อนเบอร์โดนตรงนี้ อ้าวเพื่อนเก็บไปแล้ว โอเคตายหมด
Fixed it.
ฮะมันตายเหรอ
เพื่อนนี่โบ
They're over there.
เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยกี่ตัววะเนี่ย
buff เราหมดแล้วนะ
มึงบ้ากันปะเนี่ย
buff เราหมดแล้วนะ ulti ต้อง ulti
ใช่ ตรงนี้สู้กันอยู่
ผมตีอยู่ เหมือน bot เลยวันนี้ คิวอย่างเงี้ย
You can.
เฮ้ยโอ้โหใครอันติ มาอันตินะระวัง
ยักษ์
ตีระฆังสิวะเออ
I won't forget that
เฮ้ย ระวังเลือด
And become strong once more. You can.
ชนแม่งเลย <laughs> มันนัวเกินเคาะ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  เคาะ
Let us down in ignorance.
You got in my way.
วิ่งมาก่อนเลย ยังสู้อยู่ไหม รับทราบ
สู้อยู่
อืม
Not the first, not the last.
ตาย
<laughs> มันวะ กดคลิปไม่ทันเลยเนี่ย
Sturdy again.
เกิดอะไรขึ้นเยอะเหลือเกิน
How luxurious.
ไอ้ตรงเนี้ย
รอบสุดท้ายมันต้องแบบนี้ดิเว้ย
ฟาร์มเกาะฟาร์มยาอะไรได้โอเคเลย
I'm out.
มีอาวุธอื่น อะไรม่วงดีๆมั้ง
เกาะยาพร้อม เมื่อกี้ผมเห็นเออ ผมมีง้าว ผมมีอาวุธม่วงสำรองเยอะมาแล้วมั้งปะผมมีง้าวใหญ่
มาแล้วมาแล้วมา
They're so close I can smell them.
เฮ้ย ตานี้บอทปะวะ
I'm in need of a weapon.
ไม่คน
So
มัน
fragile.
ตรงจังหวะเข้าฟินิกกับคน
อุ้ย
แต่เนี่ยอาจจะเป็นบอทตัวแข็งผม
You can. Sturdy again. How luxurious.
ดูแป๊บนึง
Smell them.
โอ้โห
I owe you one.
I appreciate your help.
Good health is the greatest gift of all.
Is that it?
Knock it off. Thank you.
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแต่ไม่มีอันติว่าบินแดกกันหมดเลย เฮ้ยเสียงชาร์จอะไรอีกอ่ะ
เพื่อน
พอก่อน
It's got our name all over it.
เพื่อนเพื่อนเพื่อน เพื่อน <laughs> พอก่อน
ขนลุกไปหมดแล้วเพื่อน
Shall we go there?
เฮ้ยเงาคู่มัน
I found something very good.
นี่
ไอเขตเงา คู่
Someone take this.
เจ็บเงาคู่ โอ เค
ไอท่า
Just a second.
มังกรที่มันลงมา
I'm repairing my armor.
สลิงเอทก็มีแจ็บวิ่งก็มี
ครบเลย
เบนติก โอ้ ATK ผมเยอะแล้วว่ะ เงาใหญ่ไปไหนละอันนี้
เมื่อกี้ผมฆ่าตัวตรงนี้ไม่ใช่เหรอวะ
เอากระบองมาบิน
ได้ได้ได้
เล่นกระบองคือเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตี้ที่เราล่ายังอยู่เลยนี่
Do you want to visit this Morris
เอ้า
มันแทบเป็น
blessing?
พุ่งแทงดัก
ปา
It's got our name all over it.
สายฟ้าหอก
โอ้มีแจ็บวิ่งนี่ว่ะ
นับพา
เอาป่ะเพื่อนไปละ
Someone take this.
โอเคโอเค
Attack here, please.
ตามไป เฮ้ยพอแล้ว
แม่งรอด้วยโหน่ารักเนี่ย
พอ
ชุบเพื่อนแน่เลยมา airdrop นี้เพราะเมื่อกี้มันก็ชุบไปรอบนึงตีนี่แหละ
I'll go to
เจอ
จัดไปเพื่อนมาละ
They're so close I can smell them.
มึง อีกแล้วเกาะขาวอีกแล้ว
จับแล้วจับแล้ว
นี่ผม
นี่
เกาะขาว
ตัวล่าอยู่นี่
เอาเกาะขาวกันได้ปะตัวนี้ฆ่าง่าย
โอเคตามมันอยู่เพื่อนเพื่อนเล่นในตัวนี้อยู่ตามมันอยู่ เฮ้ย
Knock it off.
สวยเพื่อน
บักเฮ้ยไม่โดน กูจันตินะกูจะอดใจไม่ไหวแล้ว
ตาย
ข้างล่าง
เอ้า
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
They're so close I can smell them.
ดู airdrop อยู่สองตัวเอาตีกันเองด้วย
เอ้า ผมควงเอ้าเฮียไม่ได้ควง
มันนัวเกิน
A benevolent healer embraces all.
<laughs> อุ้ย เฮ้ยอันนี้ตีหนึ่ง
Scatter before the light.
ฮิวแป๊บ นึง
Dirty again. How luxurious. I won't forget this.
เดี๋ยวช่วยใครก่อนเดี๋ยวเนี่ยผมอยู่กับคิว
Become strong once more.
นะ โอเคอยู่
อ่า
I need more energy.
ตามอยู่ตามอยู่
อุ๊ย
หวยชิงเอ้ามาน
อะไรเนี่ยกูลงมาโดน <laughs> ว่าจะช่วยซ้ำนะ
You can.
เอ้ย เอ้า
Dirty again.
หมดแล้ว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 ครบ3
โดนข้างหลังด้วย
ทีแล้ว
เอาไปและกู
Not bad.
รอซ้ำต่ออีกหนึ่งที ไปไหน
Is that it?
อ้าวติดเบิร์นตายขอสลิงด่วนเลยครับ
ตาย
โหเกมสะดุดเลยอะเฮ้ยป้าเอาไอ้เพื่อนเอาไปแล้ว
Good health?
อยู่ไหนวะนี่ตัวหนึ่งเพื่อน
Hydrocold, they're close.
โอ้โหหลบทัน
ไปเกมสะดุดเลยอะแบบ
เหวี่ยงไปเลย
คนแม่งเยอะมาก ชนแม่งกลางอากาศ <laughs> หล่น โอ้ยเดดพูล
เตะทะลุไอ้เหี้ยมาแล้ว
I won't forget.
ลองเดดพูลลองเดดพูล อ่ะผมมัน ติช่วยแล้วกัน
Come out, come out, wherever you are!
เนี่ยชัวร์ บินไปไหน กูจะตามไปชนมึงล่วง <laughs> โดนนะ
ล่วง
ไปไหน มันแน่
ไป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 ตามตามตาม
สัตว์
ตามอยู่ตามอยู่เพื่อนตามอยู่
ลิงหมดแล้วเหลืออันเดียว
จับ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  มาฟาร์มสลิงก่อนผมตามมันอยู่
โอเคฝากเด้อฝากเด้อ
Not yet.
ผมได้เรื่อยๆผมได้เรื่อยๆไอ้เหี้ยมาไอ้ตีน
แป๊บนึงนะครับคุณ X Event แป๊บหนึ่งครับ
มาอีกตีหนึ่งมาอีกตีหนึ่ง
Shall we go there?
ไอ้เหี้ยนี่จะตายจะตายแล้วจะตายแล้วนิดเดียว โอ้โหแม่งเดดฟู
F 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 โดนปะ
ที่ผ่านแล้ว
อุ้ยโอ้โห
I
Thank you.
appreciate your help.
I owe you one.
I won't forget this.
โอ้ผม แตก
เพื่อนเพื่อนอันติแล้วเพื่อนอันติแล้ว
And become strong once more.
ไปเลย
หนีหนี
ไปเลย
ยักษ์แปลงร่าง
I
Thank you.
appreciate your help.
โอ้โหโล่งเกิน
I'm repairing my armor.
สวยสวยสวย
Sturdy again. How luxurious.
ฮิวฮิวแป๊บนึงเพื่อน เฮ้ยชิบหายเพื่อน
ผมหลุดละผมรอดละ
โอ้ย
Ooh,
เนี่ยเพื่อน
shiny.
โหแล้ว โอ้โห
I'll rescue you once I figure out how.
ไม่ได้ ไม่ได้เพื่อนไม่ได้ไม่ได้เยอะมาก เฮ้ยมาตรงนี้ตรงนี้เมื่อกี้ตรงนี้โอ้โหผมเห็นตัวหนึ่ง เอาแม่งก่อนได้ปะ
ไลฟ์สะดุดมากเลย
สะดุดเลยเหรอ
คนแม่งอย่างเยอะ นะผมขอดูทับ
ผมเห็นตัวหนึ่ง
แต่ในจอที่ผมเล่นก็สะดุดเพราะคนแม่งเยอะมาก
ไม่มีแล้วว่ะ
ในไลฟ์ไม่รู้สะดุดว่า
ไม่หายไปแล้ว
Sturdy again. How luxurious.
โอ้ sorry bro เหี้ยเพื่อนแม่งอันติโคตรสวย
Not yet.
นั่นไงมันซัดกันอยู่
They're over there.
อันติผมยังอีกยาวๆเลยครับ
Ooh, shiny.
ผมก็เหมือนกันเพิ่งใช้ไปเมื่อกี้นี้
มีที่ซ่อมสักอัน
ต้องใช้เลย
drop สักอันนะพี่
drop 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 drop
And the blood will flow once more.
เอ๊ะต้องเอา ต้องเอา
ต้องเอาต้องเอาเพื่อนต้องเอา เก็บกล่องได้นะตรงนี้ เอาไว้เผื่อใช้ฉุกเฉิน
โดนใส่นะ
กระบี่
โดน
Fixed it.
ตีเต็มกับ2-1ชน เหมือนฮาดีมันจะเสร็จเหมือนกันเราวะ
เออ
Ooh, shiny.
เส้นทางสู่เทพใช่ไหมครับมีผลต่อ PVP ไหมได้แค่ skin ครับผม เก็บ skin ได้ ไม่มีผลกับ อันนี้ครับ สวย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  สวยซ้ำ
เฮ้ยเอาหุย
เบิร์นบิด ตาย
Is that it? Time to take.
กูมา ละ
Come out, come out, wherever you are!
สวยรอซ้ำ
ไอ้เฮียแล้วอยู่ในอันติ
รอซ้ำเอ้าลืมไป ช่วยอยู่
ไอ้เฮียแปลงร่างอีกแล้ว
ขึ้นบนขึ้นบน
Raise colors. Let them know fear.
เชี่ยเอ้ย เอ็นเนี่ยหลบหลบ เอามันหยิบกันเอง ด้วยโอเคสวยเลยฝากด้วยเพื่อน
Sturdy again. How luxurious.
มันผมแอบในน้ำได้มัน
ที่มาผมโดน
แอบในน้ำ แอบในน้ำ
อ้า ดีก็ดีก็ เฮ้ยยักษ์กูมี F ไง คือกูมี F ไงเพื่อน กูไปละ
แล้วใช่ปะโอเค ผมขึ้น
และกูฮิว
The shadow spreads.
บินเดี๋ยวผมลงไปเดี๋ยวผมลงไป มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยที่ฟินิกบัส
แผนที่ได้
Afraid yet? I won't forget this.
โดดสองเพื่อน
อุ้ยเชี่ย
โอ้ย
I won't
กูเดฟู
เฮ้ยไม่
forget this. Ooh, shiny, sturdy again.
โอ้ตายว่ะ แม่งโดดตามมาเดฟู
I'm here to help.
บอกทีว่าไอตัวที่เหลือมันคนละทีมกัน
มันตีเดียวกันนะผมว่า เพราะว่า
เอาอีกทีปะ
น่าจะตีเดียวกัน
โอ๊ย
โอ้เดฟู
เจอมุกเดียวกันเลย
เอ้า
Afraid yet?
กูขอรอก่อน
มันโดดขึ้นได้ผม
กูขอรอก่อนปิดท้ายหน่อยได้ไหม
เอามันคนละตี้มันคนละตี้มันคนละตี้
อ้าว
ฮิว ไอ้เหี้ยฮาดีอันติอีกแล้ว
Shiny.
มึงมาเอากูแน่เพราะฉะนั้นกูไม่อยู่
Fixed it.
สวยสวย
อันติกูจะมาแล้วกูบอกแค่นี้ ฮันดีปะฮันดีชนะปะ เรียกไม่ลงไปโอเค
ไม่ยังสู้มันยังสู้กันอยู่
ตายแล้วเหลือ 2คนแล้ว
Shiny.
เอาตายแล้วเหรอเออใช่ใช่ใช่ฮาดีนั่นแหละ ใจเย็นนะเพื่อน
อ้าวหมดแล้วนี่
อันติบอ
Knock it off.
หมดแล้ว
อะไรมึง
เฮ้ยสัตว์
เฮ้ย อันติ
Come out, come out, wherever you are!
เออ
เฮีย โอ้ยโดนเล่นบูเบก
โอ้
โอ้แม่งเสี้ยววินาทีจริงๆผมไม่น่าชาร์จเลยว่ะ
อย่าดี นี่แหละ ไอ้ฮาดีนี่ที่เราไล่ตั้งแต่ตอนนั้นน่ะมันที่มันบอกว่ามันสลิงหมดอะไอ้เหี้ยนี่แหละ
ผมไม่น่าชาร์จเลยว่ะ เมื่อกี้ผมน่าแบบ คือเปอร์เซ็นต์ ulti มันจะมาแล้วน่าจะตีธรรมดาไปหนึ่ง
อืม
ชาร์จจบเลย
เนี่ยไอ้เหี้ยมันเหลือคนเดียวตั้งแต่ ไอ้เหี้ย เสียดายเสียดาย
ไม่น่าชาร์จเลยโอ้หน้าตีธรรมดาแบบตีธรรมดาเมื่อกี้ผม ulti ผมหมด99ไงผมต้องทำอะไรสักอย่างให้ ulti มา แต่ผมชาร์จไป แต่ผมเพิ่ง
จังหวะโลภจังหวะโลภ
อันนี้ผมเพิ่งรู้นะว่าเดดฟูมันหยุด ulti ไซได้ อันนี้ไม่รู้มาก่อนเลยนะอ๋อยังว่ามันเป็นทองนี่หว่า
เป็นทองไงมันก็เหมือนกับพวกเมอร์ซิเล็กกันแหละ
ลืม ผมชาร์จแบบ รอสับต่อเลย